วันนี้ฉันจะมอบความสุขของฉันทั้งหมดที่มีให้กับแกเลยนะ เพื่อนรักของฉัน ของของฉัน ก็เหมือนของของเธอนั่นแหละ
นี่ วันนี้เป็นวันดีของฉัน แกอย่ามาทำหน้าบึ้งที่นี่ได้ไหม ถ้าเกิดว่าทำให้ฉันอารมณ์เสียเนี่ยนะ ฉันจะไม่ให้แกเห็นของที่แม่แกเก็บไว้ให้เลย
ไม่ต้องห่วงเลยนะ สร้อยเส้นนั้นเป็นของชิ้นสุดท้ายที่แม่ฉันเก็บไว้ให้ก่อนเสีย ยังไงวันนี้ฉันก็ทำตัวดีๆแน่นอน
งั้นฉันขอดูแกทำตัวอีกทีแล้วกันนะ ไปได้ละ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า และงานแต่งวันนี้ฉันจะทำให้แกไม่มีวันลืมเลย พวกแกสองคนเห็นแล้วใช่ไหม คนนี้แหละนางมะนาว ดูดีใช้ได้เลยปะ
ก็สวยดีนะ น่ารักใสๆดี
พอใจก็ดีแล้ว แกสองคนก็ช่วยบริการให้มันดีๆหน่อยก็แล้วกัน ช่วยทำให้งานแต่งของฉันมีสีสันขึ้นมาหน่อย มะนาว เหนื่อยมาทั้งวันแล้วอ่ะ แกน่าจะหิวน้ำมากเลยล่ะสิ เกมต่อไปเนี่ยเหมาะกับแกที่สุดเลยนะ มาสิ
แกบ้าอะไรปล่อยฉันนะ โอ๊ย ทำบ้าอะไรเนี่ย ปล่อยฉันสิ นี่แกทำบ้าอะไรฮะ อย่านะ
มะนาว แกตกใจอะไรขนาดนั้นเนี่ย ไม่เย็นสบายหรือไงฮะ ไม่มีเพื่อนเจ้าสาวคนไหนที่เขาได้รับสิทธิพิเศษแบบนี้หรอกนะ
เย็นสบายดีไหมล่ะ แกชอบไหมล่ะ
อารมณ์เสียจริงๆเลย พอได้แล้ว เกมมันจบลงแล้ว
ฉันว่าคุณรีบหนีไปจากที่นี่เถอะค่ะ เจ้าสาวคนนั้นน่ะแกล้งคุณตลอดเลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ขอบคุณนะคะ เขายังไม่ได้คืนของที่ฉันอยากได้เลย
วันนี้ฉันต้องขอบคุณเพื่อนรักของฉันเป็นพิเศษเลยนะคะ เพื่อนเจ้าสาวของฉัน มะนาว มะนาวเขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันเลยนะคะ และเขาเนี่ยก็ยังเป็นภรรยาเก่าของสามีฉันด้วย วันนี้ฉันดีใจมากเลยค่ะที่เธอมา เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ฉันจะเป็นพยานรักให้กับเพื่อนสาวของฉัน ในนี้มีใครอยากได้มันไหมคะ
ชอบเลยเฮ้ย
นี่แกจะไปไหนคะ
ขอให้พวกแกสองคนรักกันตลอดไปนะ มีลูกด้วยกันไวๆ ฉันไปก่อนละ วิว วันนี้แกพอใจหรือยัง เอาสร้อยของแม่ฉันคืนมาได้ละ
ของไร้ค่าแบบนั้นเนี่ยฉันทิ้งไปนานแล้ว ป่านนี้น่าจะอยู่ข้างถนนแล้วมั้ง
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ ที่ผ่านมาพวกแกจะด่าจะว่าอะไรฉัน ฉันก็ทนมาตลอด แต่สร้อยเส้นนั้น มันเป็นของชิ้นสุดท้ายที่แม่ฉันเก็บไว้ให้ฉัน ที่ฉันยอมมาอยู่จุดนี้ได้เพราะพวกแกบังคับฉันเองนะ
แกหมายความว่าไง แกจะทำอะไร
พวกแกคิดว่าเรื่องเลวๆที่พวกแกทำเนี่ย มันจะไม่ทิ้งร่องรอยไว้เลยหรือไง ตอนนี้ชีวิตฉันไม่เหลืออะไรแล้ว แล้วพวกแกคิดว่าฉันยังกลัวที่จะสูญเสียอะไรอีกเหรอ
นี่หรือว่า มันมีแผนจะเอาคืนเราแล้วอะ
สร้อยอยู่ไหนเนี่ย ไหนวะ
เรียบร้อยครับเจ้านาย
มะนาวมะนาว มะนาวมะนาวเข้มแข็งก่อนนะมะนาวนะใครอยู่แถวนี้ไหมครับช่วยด้วยช่วยด้วย มะนาวเข้มแข็งก่อนนะ
หลังจากที่ถูกสามีและเพื่อนหักหลัง ฉันจัดงานศพให้ตัวเอง
มะนาว พี่ขอให้หนูไปอยู่ในภพภูมิที่ดีนะ หนูไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว ส่วนพ่อของหนูอะ เดี๋ยวพี่จะดูแลให้เองนะ
มะนาว เราเป็นเพื่อนกันมานานขนาดนี้อะ ทำไมเธอถึงรีบทิ้งฉันไปแบบนี้
ในเมื่อพวกแกชอบแสดงละครขนาดนี้ งั้นฉันก็คงต้องส่งบทแสดงสุดทึ่งให้กับพวกแกแล้วแหละ
ตื่นจนได้นะ
ขอบคุณนะ แล้วหนูก็รู้ด้วยว่าวันนั้นพี่เป็นคนซื้อกระเป๋าทั้งหมด
พี่ตรวจสอบมาแล้วนะเรื่องรถชนเมื่อคืนเนี่ยเป็นฝีมือของสามีเก่าหนู หนูจะให้พี่จัดการยังไงไหม
ไม่ มันไม่พอ หนูจะทำให้พวกมันรู้สึกถึงความเลวร้ายที่พวกมันต้องเจอ
หนูไม่ต้องห่วงนะ พี่จะหาหมอที่ดีที่สุดมารักษาหนูให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมให้ได้
ไม่ต้อง ไม่ต้องทำให้หนูกลับไปเป็นเหมือนเดิม เพราะหนูคนเดิมอะมันได้จากไปแล้ว ตอนนี้หนูจะใช้ชีวิตด้วยคนใหม่
แล้วหนูใช้ชีวิตยังไง
อย่างแรก หนูจะจัดงานศพให้ตัวเอง สอง หนูจะสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ แล้วหนูก็จะไปยืนต่อหน้าพวกมัน
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย หนูมาแสดงเป็นภรรยาของบอสบริษัท เจ ที พี ไหม
พี่รู้ว่าหนู
ไม่ต้องห่วงนะ พี่ไม่ได้ขอให้หนูมาตอบแทนอะไรพี่ และแน่นอน ว่าพี่จะไม่เข้าไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของหนูเด็ดขาด
ตอนนั้นหนูเป็นคนขอยกเลิกงานมั่นของเราสองคนที่ทางบ้านจัดไว้ให้ พี่ไม่เกลียดหนูเหรอ
เกลียด แต่หนูก็ได้รับผลกรรมของหนูแล้วนี่ เรื่องงานมั่นของฉันกับมะนาวเนี่ยเป็นเรื่องที่ครอบครัวฉันจัดขึ้นขำๆเฉยๆไม่ได้จริงจังอะไรมาก
หนูผิดไปแล้วจริงๆอะ หนูขอร้องเถอะนะ พี่อยากได้อะไรอะ หนูให้พี่ได้หมดทุกอย่าง เงินหรือว่าหุ้นส่วนของบริษัททั้งหมดอะหนูให้พี่ได้หมดเลย ขอแค่พี่ ช่วยแก้แค้นให้พ่อหนูหน่อย
สิ่งที่พี่อยากได้เนี่ย หนูให้พี่ไม่ได้หรอก พักรักษาตัวไปก่อน ส่วนเรื่องที่เหลือแต่พี่จัดการให้
ฉันจะมีชีวิตใหม่อีกครั้ง และชีวิตของฉัน ฉันจะเป็นคนควบคุมเอง
พร้อมหรือยังครับ คุณมาปราง
พร้อมแล้วค่ะ
คุณจะมาห้ามฉันทำไมเนี่ยฮะคุณไม่เห็นเหรอมันว่าฉันเมื่อกี้นี่
นี่วิว เลิกโวยวายได้แล้วงานใหญ่ขนาดนี้หนูไม่อายแต่พี่อาย
พี่หาว่าหนูทำพี่ขายหน้าเหรอแล้วใครไม่ขายหน้าบ้างอะ ภรรยาเก่าพี่ที่มันตายแล้วหรือไงฮะ
วิว
อ้าวมากันแล้วเหรอ ขอบคุณมากนะที่มางานครบรอบงานแต่งงานของฉันกับสามีอ่ะเออ ฉันอยากจะใช้โอกาสดีๆแบบเนี้ยแนะนำคนคนหนึ่งให้พวกเธอได้รู้จักเป็นลูกบุญธรรมของฉันเองจ้ะชื่อมะปราง
ครับ
อ้าวมาพอดีเลย
แกยังไม่ตาย
นี่วิวหุบปาก
เป็นแกจริงด้วยอีมะนาว
เออ คุณผู้หญิงพูดอะไรเหรอคะ ขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้ชื่อมะนาวค่ะ ฉันชื่อมะปราง
เมื่อก่อนแกไม่มีไฝที่คางนี่
ไฝ หมายถึงอะไรเหรอคะ
นี่วิว เราไปงานศพอีมะนาวมาแล้วนะ มันไม่มีทางฟื้นขึ้นมาหรอก ยังไง ผมต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ พอดี ภรรยาผมมันป่วยอย่าไปใส่ใจเขาเลยครับ
ฉันไม่ได้ป่วยอ่ะมันเนี่ยแหละมันเคยมะนาว กลิ่นเน่าๆบนตัวแกเนี่ยฉันจำได้ไม่ลืมหรอก แกจะไปไหนฮะ
วิว
ถ้าในเมื่อแกยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ฉันจะทำให้แกหายไปจากโลกนี้เอง โอ๊ยโอ๊ย
ใครใช้เธอมาแตะต้องตัวภรรยาฉัน
แหมเพิ่งจะหย่ากับสามีเก่าได้ไม่นานก็กลายเป็นภรรยาของเศรษฐีระดับประเทศอย่างบริษัท เจ ที พี อย่างแกเนี่ย มันก็เป็นแค่อีเนตคนที่พ่อเจนเท่านั้นแหละ
ตบนี้ฉันทำเพื่อตัวเอง ที่เธอพูดจาเหยียดหยามฉัน ส่วนตบนี้ฉันทำเพื่อมะนาวที่เขาเสียชีวิตไปแล้วขนาดเขาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเธอยังพูดจาไม่ให้เกียรติเขาเลยอ่ะเธอนี่มันไม่มีความเป็นมนุษย์เลยเนาะ
บอสเทนครับ ต่อให้ภรรยาผมจะพูดจาไม่ดีเนี่ยแต่ภรรยาของบอสก็ไม่ควรลงไม้ลงมือขนาดนี้หรือเปล่าครับ ผมว่าเรื่องนี้ผมควรได้รับคำอธิบายนะครับ
แกคิดว่าฉันอยากได้ยินคำอธิบายจากแกนั่นเหรอ ผมเชื่อว่าทุกคนในที่นี้เนี่ยเป็นคนฉลาดกันทั้งนั้น และพอที่จะเข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าให้ผมได้ยินเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ คำอธิบายของฉันเนี่ยแกรับไว้ไม่ไหวแล้ว
โอเค ผมไปเองก็ได้ มานี่
นี่คน
มานี่
คนแบบนี้นี่ไม่รู้จักสำนึกเลยจริงๆ
นี่ ระวังคำพูดหน่อย นั่นแพทริกเลยนะ มันไม่ยอมจบเรื่องนี้ง่ายๆแน่
ขอโทษด้วยนะที่ทำให้เดือดร้อนน่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอกเธอยังมีฉันอยู่
คุณพ่อตาครับ วันนี้ผมมีเรื่องจะบอกคุณพ่อตาด้วยนะ ตอนนี้ลูกสาวคุณพ่อตาเนี่ย ไปก่อนคุณแล้วนะครับ แล้วตอนนี้บริษัท เก้าเก้าหนึ่ง ก็เป็นชื่อผมแล้วด้วยเป็นไงครับ มีความสุขดีไหม มึงอย่ามาชี้หน้ากู
นี่ อีแก มึงบอกกูมานะว่าอีมะนาวมันมาหามึงไหมมันยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมคะ
วิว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  ใจเย็น ถ้าอีมะนาวยังอยู่แล้วมันรู้ว่าเรามาทำอะไรกับพ่อมันแบบเนี้ย ไม่คิดว่ามันจะออกมาหรอ
ที่พี่พูดก็ถูก
ใจเย็น อ้าปากสิครับ บอกให้อ้าปากไง อ้า
ฮัลโหล การแข่งขันออกแบบเครื่องประดับแห่งชาติครั้งนี้ ให้วิวกับแพทริก เป็นผู้ชนะ